พ่อค้าที่ค้าขายตลอดปีในแถบล้านนา ซึ่งเป็นการค้าสัตว์ต่าง ได้แก่ พ่อค้าจีนยูนนาน ซึ่งคนแถบล้านนาเรียกพ่อค้าฮ่อ คนกลุ่มนี้ค้าขายโดยอาศัยม้าต่าง ล่อต่าง เดินทางตั้งแต่ตอนใต้ของจีน แถบเมืองซือเหมา ลงมายังสิบสองปันนา ซึ่งมีตลาดใหญ่อยู่ที่เชียงรุ่ง ก่อนจะแวะขายสินค้า และซื้อสินค้าอีกทอดหนึ่งที่เมืองเชียงตุง ซึ่งเป็นตลาดการค้าที่เชื่อมกับรัฐฉานของไทยใหญ่ เส้นทางการค้าช่วงนี้จึงมีพ่อค้าอีกกลุ่มหนึ่งคือพ่อค้าไทยใหญ่ หรือที่คนแถบล้านนาเรียกพ่อค้าเงี้ยว คนกลุ่มนี้อาศัยวัวต่างเป็นสำคัญ พ่อค้าจีนยูนนานมักมีลักษณะเฉพาะตัวคือ สามารถพูดคุยกับผู้คนได้หลายภาษา และเข้าถึงกลุ่มคนได้ค่อนข้างหลากหลายวัฒนธรรม ข้อความจาก การค้าของรัฐดินแดนตอนใน ตรวจสอบความคิดเรื่องรัฐจารีต และความสำคัญของการค้า วราภรณ์ เรืองศรี